สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะ ในวิกฤตแบบนี้นะคะ เรามาเจอกันทางวิดีโอก่อนนะคะ ข้างหน้าครูมิ้นมีอะไรนะ สงสัยใช่ไหมคะว่าครูมิ้นเอากล้วยมาทำอะไร ใบกล้วยก็มี มีทั้งใบสด ใบ เหี่ยวเหี่ยวใบที่มันแบบสีเหลืองแล้ว มี ผลกล้วย โอ้โห แล้วต้นกล้วยจำลองก็มาค่ะเด็กๆ มาครบค่ะ ทีนี้เรื่องกล้วยกล้วยของเราที่เราฝากกันไว้ ขอทบทวนนิดนึง สัปดาห์ที่แล้วเราได้รู้จักกับต้นกล้วยไปแล้ว เด็กๆรู้ดีว่ากล้วยเนี่ยเป็นพืชล้มลุก คุณครูมิ้นได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ยขนาดของต้นกล้วยเนี่ยจะเป็นต้นกล้วยที่ดูแลรักษาง่าย ปลูกง่ายดูแลรักษาง่าย ต้นกล้วยก็จะมีหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยเล็บมือนาง หรือว่ากล้วยไข่ กาบกล้วย กาบกล้วยตรงไหนเนาะ จำได้ไหมคะ ต้นกล้วยของเราจะประกอบไปด้วย นี่ค่ะ กาบกล้วย ถ้าเป็นต้นกล้วยของจริง จะมีกาบซ้อนกันอยู่ที่ต้น ซ้อนกันอยู่ตามลำต้นแบบนี้ค่ะ กาบกล้วยนะคะ กล้วยจะออกดอกทางไหน ดอกกล้วยเป็นแบบไหน นี่เลยเด็กๆเคยตอบครูมิ้นว่า ดอกกล้วยก็ปลีกล้วยไงคะนี่ปลีกล้วยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าดอกกล้วย ปลีกล้วยที่เด็กๆรู้จักจะเป็นสีแดงอมม่วงใช่ไหมคะ สีแดงอมม่วงดอกจะอยู่ตรงส่วนนี้ของกล้วยของเครือกล้วย แล้วผลกล้วยอยู่ตรงนี้ค่ะ มีเป็นเครือมาให้ดูเลยค่ะ คุณมิ้นยกมาเป็นเครือเลยแบบนี้เลยอุตส่าห์เตรียมไว้ดูซิไม่ได้มาดูของจริงเลยอะดูผ่านวิดีโอก็แล้วกัน นี่เลยค่ะ เครือกล้วย เครือกล้วยเนี่ยแต่ละเครือเนี่ย สงสัยไหมคะว่า มันมีผลเท่ากันไหม พอเราเอาออกมาแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่กล้วยแบบนี้เป็นหวีค่ะทำไมถึงเรียกเป็นหวีกล้วยเนี่ยเหรอคะ เด็กๆสังเกตหวีที่หวีผมของเราไหมคะ จะมีเป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่เหมือนที่เราเอาหวีผมเลยค่ะเอ๊ะแต่อันนี้ไม่ได้หวีผมนะคะลูก อันนี้ไม่ได้หวีผมค่ะ อันนี้ของทานเราเอาไว้ทานนะคะ เป็นหวีหวีแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ สงสัยไหมคะว่า หวีแต่ละหวีเนี่ยมีกล้วยเท่ากันไหมมีผลกล้วยเนี่ยเท่ากันไหม โอ้คุณมิ้นสงสัยนะ แต่ยังไม่นับให้เด็กๆดูหรอก เดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งถัดไป คุณครูมิ้นถึงจะมานับให้เด็กๆดูอ่ะทีนี้เรามาทบทวนกันแล้ว ใบตอง คุณครูมิ้นสงสัยว่าเอ๊ะต้นกล้วย ก็เรียกต้นกล้วย ผลกล้วยก็เรียกกล้วย ปลีก็เป็นปลีกล้วย ดอกกล้วยปลีกล้วย แต่ทำไมใบกล้วยถึงไม่เรียกใบกล้วยล่ะคะทำไมถึงเรียกใบตอง นั่นน่ะสิ ทำไมนะ หาคำตอบมาให้หน่อยได้ไหมคะ ลองหาคำตอบมาดูนะคะ ทีนี้เด็กๆจ๋า ใบกล้วยเนี้ย เป็นใบกล้วยที่มันเหี่ยวแห้งแล้ว สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ไหม ได้เหมือนกันนะ มีใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะ ลองไปหาคำตอบมาสิคะว่าจะใช้ประโยชน์กับใบกล้วยที่มันแห้งๆแบบนี้ได้ยังไง แล้วก็ใบตองนี่ค่ะ ใบตองสีเขียว เอามาไว้ทำอะไรได้บ้าง โอ้ ลองหาคำตอบมาให้ครูมิ้นดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันค่ะ ส่วนในวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูมิ้นเกี่ยวกับเรื่องกล้วยๆเนี่ย พักไว้ก่อนนะคะครูมิ้นอยากได้คำตอบจากเด็กๆจังเลย เดี๋ยวต่อไปเด็กๆจะลองมาชมกับกิจกรรม มุมย่อยกับคุณครูดูบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย